เฮ้ยโอ้ปลาตองนี่ปลาตองปลาพี่น้องมีปลากดมีปลาตองมีปลาปเครื่องอีกด้วย<ล>ถ่ายสบายดีสบายดีคือเก่าพี่น้องตอนนี้แตว่าตื่นแต่เศร้าเลยพี่น้องเลยเพราะว่า ไปยามมองอยูเซตอนนี้กบรรยากาศถ้าฝนชะตกพี่น้อยบรรยากาศจะมเช้านะฝนจะตกได้นี่บรรยากาศยามเชา้าตอนนี้ฝนกำลังตกเงีง้ยเงี้ยเอหลังเดินทางนะแต่ว่ายังมืดอยู่พี่น้อยฝนนงินเสิกะไปแต่เช้เชายังมืดอยู่อื เดินทางยางคอนเสิร์ตเลยฝนตกฝนตกแต่ตกบ่แห็นเขาแล้วเฮาก็ใส่แถวแถวบ้านนั่นแหละพี่น้องเลยยานฝนตกไปบ่ไกลดอก นำสีไปทีเรียบร้อยเลยพี่น้องนี่มองกันปุ้นพลยสาวบ้านก็จะายามเบ็ดยามมองตอนเ้า,าเจะก็จาได้หรือบอ่อดูเลยโอ้จากสีลงน้ำนั่นยังไรพี่น้องเ <laughs> ย็นตรงน้ำตอนเ้ากั หนำมันลงไว้เทพีน่น้อยวัวบาดเดียวพู้หนำท้อพุ่นเลยนี่พ่อพี่หนำวัวบานนี่ ในกาดยามเช้าเช่ดมีตะหอยงวงท่านี่อย่านสาบ้านไปยามองยามเช้าปาสขี่ต่มพี่น้องเยเป็นอย่างเมื่อไหร่นี่นะ แตว่าถึงเวลาทอดเสื้ออะไรพี่น้องเลยเสืลงหน่ำแล้ยปะนี่โอ้หนาวเดว้หนาวแต่ว่าอากาศโอ้ยทออากาศเย็นนะมันก็นเลยหนาวพี่น้องเ้ยทากันห่อนโอ้ม้วนลงน้ำเลยอากาศเย็นเลยแต่ว่าป่าจะถื้งกลายสำหรัติดตามเข้มกันพี่น้องโอ้ถืบอบ่นด่ตัวหนึ่งแล้วถิกอะ นัานพุ่นะอับลาบอับลาบอยู่ป่ากอ๋พพ่นได่มองเขากะยังไกลเลยพี่น้อยเราจะเดินทางยังไกลพูนเลยโอ้กูเกือบพลาดลม เกาะเลยปูปลาถืออีกแล้วอืมโตนานบัดมองเขาได้ป่ะดิทีถือเลยบอ่ไปเบิ้งพบกันนี่แหละตอดหมอกตกนะทั้งฝนทั้งหมอกพี่น้องนี่ทางนี้ก็ฝนนี่นี่ก็หมอกตกนี่มองเขากะ โอ้นี่เข็ดนำเมื่อวานนี้พี่น้องนี่ว้าดนำลงก็เดียวกันหรอกฮัจูตัวนี้วันนี้ยังดำนำนะยังเลิกอยู่ทีนี้แหละนี่กับนำกันอืมตาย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 นำลงพลีพ้อพี่น้องไอ มันจะเถือกหรือบ่อปลากันโอ้มันจะเกาะอย่างเดียว Cool. Hey. ngoporan iya mga kong kujari iya mga kong kujari โอเคเทว่าผ่านการเบ่งมองกันแล้วพี่น้องเลยเบิ่งป่าสิทธิ์นะา0ตัวหอนวอ10ตัว okay. Okay. <laughs> มาเบ่งป่าพอดีก่อนโอ้นี่พี่น้องผลงานของเลาากันไายแต่ปลาหน่อยนี่แหละปลาสูติดอย่งหน่อยกับปลาสะกางได้แต่ลูกมันเนาะตะเม็มนเอาหมดเ มาเบิ้งผลงานของเข้ามาดนี้เอามองตัวนี้กอนเลยหนึ่งสองสามสี่หา้าหางปลาบูด่างตัวนี้ถือว่าห้าตด่างตัวนี้นะมาเบิ้งพวกช่องคนนี่นะ <c oughs> <c oughs> นี่ ดังตรงนี้ได้แต่ตัวเดียวดังตรงนี้แต่ว่าศูนย์ซูนกีบไม่ได้เลยดังตรงนี้นะแต่ว่าเงินนะซูนกีบโอ้ยพี่น้องเอ้ยใส่มองเท่านี้ห้าก็ใส่เลยเพราะว่าแต่ก่อนคือใส่ก็ต้องพายเห่อปุ้นไปทางไกลแต่ว่าเัาลอกมึงแค่บ้านเนี่ยนะมันจะได้ลายท่วนไหพี่น้องแต่ว่าคือเที่นี่แหละบาดใส่กะมันก็บ่กได้คือเก่าจมปุวกแต่ว่าพอได้กินอยู่นะนี่นะพอได้กินอยู่นะ พกโตก็พอได้อยู่เพราะว่าปลาตัวใหญ่ทรัพนีปลากะปลาบัน้อยพี่น้องเลยคขาบัวถือเลยเพราะว่ามองใหญ่นะมองน้อยชาวนากันบ่วถือครับมองน้อยกันเพราะน้ำมันลงก็เลยบ่ถือเก็บกลับบ้านนะเนาะเก็บปลากลับบ้านเก็บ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 

โอเคตอนนี้คือเดินทางกลับแล้วพี่น้องเกียวมันอาเสียกันฝนเพราะว่าณมื้อเช้านี่เบิ้งกะฝนก็จะตกแดดก็เลยเกียมพี่น้องถ้ามันตกเดี่โอ้ยถ้าบราเกียมเนี่ยหนาวเราเป็นคนหนาวไวก็เลยต้องเกียมซะก่อนมาวันนี่กะเริ่มจะแดดจางฟางอะไรพี่น้องฝนฟ้าอากาศกะตอนเช้าเพราะว่าเช้าเสมอเนี่ยเนี้ยนี่ตลอดเลยมันเถื่อมันก็จะตกแต่ตอนเช้า พอจะเป็นโมงกับมันก็เศร้าพี่น uh, uh, <ti S 1> ้องเฮ้โอ้โหแบบมมันจะตกมันมือนะเฮก็ต้องเกี่ยมก่อนอ๋อเป็น้ค่ว่าเดินทางเมื่อแล้วป๊อปพี่น้องไอ้เชียงนะนกเขาแซวๆลอยู่ขันยังเมื่อไรขันขึ้นภูขึ้นภูตลอดจนก่อนหื่นพี่น้องเอ้ คันว่าลงเซนี่ลงไปเรื่อยๆจนกว่าหอน,น้ำเซอออกเส้นทางไงขึ้นไปนด่กอ,อีกพักหนึ่งขึ้นภูไปเรื่อยๆนี่อีกพักตัวนี้อันยาวเตอบนี่แหละชีวิตประจำวันของชาวบ้านพี่น้อง ขึ้นผูดูนี่ตลอดทุกเสาตะแรงขาลงมาเช้าขึ้นตะแรงลงเช่าขึ้นแต่ชีตลอดได้เพื่อจะให้ลูกให้ล้านกินอาหารก่อนชีได้ก่นเป็นงไงพี่งเอ้ยขาจาหากินบางมือก็ได้บางมือก็อกว่าได้ต้องรุ่นต้องเสียงเอาได้การหากิน บางมือบ่อได้กับยาทอบ,บางมือได้ cả, กับก็ได้กินพี่น้องโอ้ยกบเนี่ยโอ้ปลายังนี่ปลากดปลากดปลาเนี่ยอันนี้อีกคนหนึ่งทุกเสาบอยได้พักจากนีเราก็ขันมาไปเซ่นเห็นตลอดเลโอ้ยเหนื่อยพี่น้องโอ้

ว่าชิคาดให้พุนิพอ,อตัวนั่น <c oughs> บางแก้นึกเจ้าที่ว่าบางไกวฮเเบิญนี่งละลูกทำสิมาทำสิ สามชิ้นห้าน่จะทอเลยหรอสามห้าห้าสวยปอดพี่น้องมีปากดมีปาตองมีปาเครื่องอีกเด็หสามชิ้นห้า แบบสือผสมโลละสามสิบห้าพันกีบสามสิบห้าสามสิบห้าา้างสิหเทางซเงียงรอทางปากกดเนี่ยผสมประสานโลสามสิบห้าพันกีบกว่าหลูหนึ่งวันโลป้ายเลยโลป้ายช่องโลน่าได้ขายเฉยเงินก็ได้รถก็ได้ขี่มาดิ วาดุได้เงินพี่น้องท่านได้กินพร้อม